บ้านซื้อแหน่ก็บ่
ครับ
พอได้กินได้ใช้ไป
มื้อนี้วันอังคารนำ
ทุกคน
ทานทั้งวัน
วันอังคารแม่นครับ
แม่นบ่ อ๋ออังคารทั้งวันนะ
บัดนี้ คือเที่ยวนี้
ครับ
เลขออกจังยามมื้อแลงปั๊บ
ครับ
ผมเข้าห้องนั่งนั่งไปฮอด4 ทุ่มผมว่าผมปวดขาผมก็หยุดออกไปนอน
อืม
นอนเจ็บลงไปฝันดีแต่เด้อบัดนี้ บ่สักเอ้ย
อ๋อ ฝันต่องวดเลยบ่ครับอาจารย์
ฝันให้ผมลุกขึ้นมายามเช้า
อืม
จนผมถามหมู่เพิ่นเอ๊ะปู่คือยังเป็นจังซี่
ครับ
คือจังเลขออกวิทย์ปั๊บเพิ่นก็มาหาเลย
อืม
เข้าไปเพิ่นไป3 คนคนที่ไปนำเพิ่นน่ะ
อ๋อ
แต่เราคือสิบ่เว้าบ่ปากดอก คน3 คนนั่นมันเอื้อนถาม พ่อแมว พ่อแมวจนผมสะเดิดครับ
ครับ
อ๋อ
มานี่ผมก็จะลืมจะลือผมว่างหัวลงอีก เบิ่งหน้าผู้ใดมาเอื้อนนอ
อืม
ผมว่างหัวลงมานี่คนชิงผมก็ลุกยาวยาว
ครับ
มานี่ นอนแล้วบ่
อืม
ผมไปตอบไปว่า อันว่าท่านได้นอนผมเพิ่งนั่งเศร้าวังหันนั่นเอง
ครับ
อืม
ในคำฝันใดนี่บ่แม่นตัวจริงใด
ครับครับ
<laughs> มานี่เพิ่นห้องพร้อมกันคน3 คนนะ มึงอย่าไปซื้อตัวอื่นเด้อเลขนั่น
อืม
เลขงวดนี้มึงอย่าไปซื้อตัวอื่น ให้มึงซื้อเอา5335นั่นน่ะ
ครับ
อืม
มานี่มันมาย่ำดุบานนี่53ก็บ่ต้องเอาให้มึงเอา35เลย
อื
อืม
บัดเพิ่นย่างอ้อมมาซื้อหน้ากองทุนเพิ่นก็เว้ากันอีก35เด้อ
ม
อ๋อ
มึงได้ยินบ่นี่เพิ่นว่าบ่แม่นเว้าคอยดี
ครับ
ผมก็ว่าได้ยินอยู่เลขอีหยังยังสิมาอันบอกผมไว้แท้เลขออกไปวังคำนี่
ครับ
มึงซื้อโลดเพิ่นว่าเขาว่าตัวใดมึงก็อย่าไปซื้อ
อืมแสดงว่าเพิ่นบอกต่องวดเลยเนาะ
ตัวนี้ บัดนี้คือเพิ่นสิบอกถึงเลขล่างได้อัน
ครับ
บัดนี้เพิ่นว่า35 35ย้ำดูแล้วบัดนี้ เพิ่นก็ว่า มันสิเป็นลางบ่ให้มึงซื้อเอา
อืม
18
อืม
18
โอ้ หวนเมื่อกี้นำอยู่ด้วย
งามใดครับนี่
<laughs> โอ้ย
บัดนี้พ่อเพิ่นเว้าแล้วบัดนี้ เพิ่นคน3 คนนี่
ครับ
มีแต่ผู้ดำๆดอกเพิ่นก็ย่างผู้หนึ่งก็สู้ทางหลังปู
ครับ
เราก็ย่างสีกองๆนั่นล่ะ
อืม
บัดเพิ่นสิมาย่างมาฮอดหม่องเคยจอดรถนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นกำกระดาษนี่กระดาษสมุดเก่าๆเพิ่นเอาโยนมามันมาตกอยู่หม่องเห็นหมอนั่นนั่งเหลาใหม่อยู่หั่นบ่
อ๋อเห็นครับ
มาตกอยู่หั่นบัดนี้ผมก็ว่าให้เขาไปวิทย์ก่อนนะเขาสิว่ากูนี่ย้านบ่ได้ เขามาวิทย์แล้วผมก็แนมว่าเขาบ่ง่วงแนมผมไปหยิบกระดาษมาเบิ่ง
อืม
มันผมมาเปิดเบิ่งมันมีเลข3ตัวครับ
อืม
อ๋อ
135 แต่เพิ่นห้องบอกผมนี่เพิ่นสิบอก35
135
35
อื
ครับ
นั่นล่ะ
อืม
แต่ว่าตัวนี้ก็คือ ให้เป็นแนวทางเนาะเพราะว่าเลขมันออกได้คือมือเดียวนั่นยามแลงมากกับฝันเลยครับ
ครับ
อืมแสดงว่าเลขตัวนี้ฝันต่องวดเพิ่นมาให้ต่องวดเลย
บัดนี้ผมเอง ผมลุกขึ้นยามเช้าผมมั่นใจเนาะบัดนี้มา
อืม
กูสิบอก
เมื่อคืน กับฝันดีอยู่เด้
ครับ
บอก
ลูกผมลุกมาเหี่ยวผมออกจากห้องพระนั่นล่ะ มันก็สิตีหนึ่งอยู่แล้ววะ ออกมาเหี่ยวผมกลับเข้าไป ฝันว่า จ้าผมไปใส่เขาก็สิจัดเป็นสี่เหลี่ยมเขาว่าหมองหันเขาเฮ็ดแท่นเขาสิตั้ง
อืม
อันพญานาคแหมคือห้องอัน
ครับ ของ
สร้างจรวดนะคือเขาเฮ็ดไว้จังซั่นล่ะ
ช่างจรวด ครับ
อืม
เขากำลังเอาเสาขึ้นไว้สี่มุม
อืม
เขาตั้งของเต็มมีเทิงหมกปลามีเทิงปิ้งปลา
ครับ
จักว่ากุ้งก็มี
ครับ
ผมได้เขาเอิ้นผมว่ามา ปกติแล้วน่าสิหันเชิญจานแมวได้ เราก็พ่อทำพิธีนั่นนี่ได้อยู่เพิ่นว่า
ครับ
บัดนี้ผมก็ว่าในนิมิตคำฝันใจหน่อยใจใหญ่ เขาสิให้กูเฮ็ดหยังน้อถ้าเกิดเขาให้กูว่าง หลังกีฬาเลิกอีหยังกูก็คือบ่สนัดแน่นอนทางนั้นในนิมิตคำฝัน
อืม
แต่เขาก็ว่าบ่เป็นหยังขึ้นมาได้นั่งละดีแล้วล่ะเขาว่า
ครับ
ผมก็ได้กินน้ำเขาเด้เขาเก็บฮอดผลไม้ใส่ถุงให้ผม
โอ้ ครับ
ฝันดีอยู่ครับ
อืม
นั่นล่ะคือผมเองก็ให้เป็นแนวทางเด้อ
ต่องวด
ครับผม
ครับ
มันคือ135ที่เขาห้องบอกย้ำแล้วย้ำอีกนะมันสิเป็น
135
35เขาย้ำนะ
อา
ในความฝันเนี่ยคือ53บ่ต้องเอาว่าซั่น
กาเพิ่นเว้าขึ้นเริ่มแรกนั่นเพิ่นห้องขึ้นเริ่มแรกเลยสองเที่ยนั่นเพิ่นว่า53 53
อืม
ครับ
มานี่เสียงเพิ่นเว้ากันมึงอย่าไปซื้อตัวอื่นเลขนั่นเขาสิซื้อตัวใดก็สร้างเขา
อืม
ให้มึงไปซื้อเอา35 35
อื
อืม
ม ครับ
มานี่ ที่เขาบอกนะคือเขาบอกห้องบอกสองตัว ที่ผมไปเกาไอ้ยิบกระดาษที่เขาโยนมาให้เบิ่งน่ะมันผันมีเลขสามตัวบัด
อืม
มี 135นั่นน่ะ
ครับ ครับ